หลักๆเลยของประเทศไทยของเรานะคะ รายได้ของเรามาจากการบริการ การนวดกับสปาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแหล่งเงินทุนที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเปิดประเทศมานานมากและเราจะกระตุ้นภาคเศรษฐกิจอย่างเงี้ยขับเคลื่อนไปด้วยกัน ไม่เฉพาะแค่การค้าการขายแบบเสรี FTA ประเทศไทยเรามีดีหลายอย่าง Unseen Thailand นะคะ เราจะมากระตุ้นภาคการท่องเที่ยวฟื้นเศรษฐกิจไทยไปด้วยกันค่ะ หลังจากนี้นะคะโควิดซาไปแล้ว ภาคการท่องเที่ยวก็เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการขับเคลื่อน เศรษฐกิจของเราเคยทำรายได้เข้าประเทศก่อนสถานการณ์โควิด 3 ล้านล้านบาท โดยเป็นการท่องเที่ยวจากต่างประเทศ 2 ล้านล้านบาทเลยนะจ๊ะ เฉพาะคนไทยเรา 70 ล้านคนเราคงไม่เท่าไหร่ไง แต่ นักต่างชาติที่เดินทางเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทั้งยุโรปแล้วก็แอฟริกา ทุกคนชอบธรรมชาติของประเทศไทยมากหมุนวงล้อวัฏจักรแห่งเศรษฐกิจของเรา ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยให้หมุนได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลยจะมากระตุ้นเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ ข่าวจากทางคณะรัฐมนตรีค่ะ หรือครม.นี่แหละ ก็เห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยด้านการท่องเที่ยวจำนวน 2 โครงการ 2 โครงการนี้ก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 แล้วนะทุกคนนะ และโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ เป็นการสร้างรายได้แก่ผู้ประกอบการทั้งในแล้วก็นอกอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยนะคะ รวมทั้งภาคแรงงานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยต่อเนื่องกันมายาวๆกว่า 11 ล้านคนเลย อันนี้ 11 ล้านคนเลยนะใน 70 ล้านคนที่หมุนวงล้อวัฏจักรการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนี้นะคะ ตามที่น้องอ้อมพูดไปแหละ ไม่ว่าจะเป็นการนวดการสปานะคะ หรือแหล่งคาเฟ่ต่างๆ ใครสายคาเฟ่ใครสายถ่ายรูปนะคะน้องอ้อมอยากไปอยากไป <laughs> เรามากระตุ้นไปด้วยกันค่ะ เรามาดูโครงการแรกนะคะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นี้นะคะ วงเงินกว่า 2,000 ล้านบาทเลยนะ มีคนใช้สิทธิ์กว่า 560,000 สิทธิ์เลยนะคะ กลุ่มเป้าหมายกว่า 112,000 คนเลยทีเดียวค่ะ 1 คนได้รับสิทธิ์สูงสุดไม่เกิน 5 สิทธิ์จากเดิม 10 สิทธิ์นะคะ รัฐบาลจะสนับสนุนให้ 40% ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องนะคะ ในการไปเที่ยวแล้วก็ใช้ห้องนั้นนะคะ จะมีคูปองให้ด้วย คูปอง e-voucher เนี่ยให้ไม่เกิน 600 บาทต่อวัน เอาคูปองนี้ไปใช้เลยจ้ะ ระยะเวลาในการดำเนินการก็คือตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้านี้แล้วนะ ไปจนถึงกันยาสิ้นปีงบประมาณนี้เลยนะคะ ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการก็คือประชาชนคนไทยที่เข้าร่วมโครงการ ใครได้ไปคุณได้เที่ยวนะ แล้วคุณได้ลดเยอะมาก